ลองชุดอุปกรณ์ STC 3028 ให้ลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ นี่จะต่อปลั๊กหลอดไฟ ปลั๊กพัดลม แล้วก็ ปลั๊กของหัวพ่นหมอกนะครับ นี่หัวพ่นหมอกกันใหญ่นะครับ นี่ของแท้นะครับ สแตนเลสนะครับ หัวเป็นสแตนเลสเลยนะครับ นี่อะแดปเตอร์ตัวใหญ่มากเลยครับ ใช้ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ ครับ นี่ ขั้วหลอดไฟพร้อมหลอดไฟแล้วก็พัดลม มีเต้าไฟ ตัวนี้ก็มีเต้าไฟความชื้น ตัวนี้ เสียบความร้อนนะครับ พัดลมทำงานคู่กับหลอดไฟ นะครับ นี้ได้ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ นี่หัวเซ็นเซอร์นะครับ วัด อุณหภูมิและความชื้นในตัวเดียวกันนะครับ รุ่นนี้ เมื่อกี้จ่อไปใกล้นะครับ อุณหภูมิขึ้นสูงมากนะครับ ถ้าปล่อยให้ทำงานเรื่อยๆก็จะมาตัดที่ 37.8 นะครับ หรือจะตั้งให้ตัดที่ 37.5 ก็ได้นะครับ โดยเริ่มทำงานที่ 37.2 นี้เริ่มทำงานที่ 37.5 ตัดที่ 37.8 37.5 37.5 นะครับ 6.9 จุด8 7.5 ทำงานนะครับ พัดลมหลอดไฟทำงานนะครับ นี่มาดูความชื้นครับ ดูความชื้น ผมให้ตัดที่ 65 นะครับ นี้เราสามารถตั้งได้นะครับ อยากให้ตัด อยากได้ความชื้นเท่าไหร่ก็ สั่งให้เริ่มทำงานได้ แล้วก็ตัดการทำงานได้ 65
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเรื่องเอาพวกเราก็ละครับ ที่นอนเงินเส้นเงินยาวก็ละครับที่นอน เอาที่นอนปิกนิกที่นอนยางพาราก็มีมาเลยครับ สนจิตสนใจเรื่องเอาของเราก็ละครับที่นอน
ลมแรงนะครับวันนี้ ครับไฟก็จะดับนะครับ ตอนนี้มีไฟแสงสีด้วยนะครับ หัวเงินอย่างดีนะครับ ของแท้นะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับ ทนนะครับ นี่นะครับ 55 เริ่มทำงานนะครับ รอดูความชื้นลงมา 55 นะครับ จะถ่ายให้เห็น 55.5 ครับ เริ่มทำงานแล้วครับ ตั้งง่ายใช้ง่ายนะครับตัวนี้ ได้อุณหภูมิและก็ได้ความชื้นครับ ในตัวเดียวกันนะครับ น่าใช้และราคาก็ไม่แพงครับ จัดให้ครบชุดเลยนะครับ นี่พร้อมใช้ได้เลย มี ได้ทั้งหลอดไฟเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ จะมีน็อตขั้วหลอดไฟน็อตพัดลม ท่านสามารถเอาไปวาง เครื่องควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ แค่ติดตั้งขั้วหลอดไฟแล้วก็ติดตั้งพัดลม ต่อสายออกมามีขั้วปลั๊กมีเต้าไฟให้เรียบร้อยง่ายครับ คือต่อให้แล้วตั้งค่าให้แล้ว หรือท่านอยากตั้งค่าใหม่ก็ได้ ครับ นี่คือ ง่ายครับ ทำให้ง่ายสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปประกอบเองนะครับ ประกอบเป็นตู้ไม้ตู้เย็น ตู้พลาสติก ได้นะครับได้หมดเลยครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการความชื้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ประหยัดนะครับ ขอบคุณมากครับ ของใครที่สั่งไว้นะครับ ผม ไม่ได้ล็อกเบอร์ กรุณาติดต่อกลับมาด้วยนะครับ